สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายธาร รัตนบารมีกุล รหัสนักศึกษา 614333084 หมู่เรียน 61/57 นะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนะคะ
ลักษณะของวัดไทยเมื่อแบ่งตามประเภทตามสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแบ่งได้สองลักษณะคือ วัดซึ่งได้รับการพระราชทานวิสุงคามสีมา คือวัดที่มีอุโบสถในการประกอบสังฆกรรม และสำนักสงฆ์ ซึ่งเป็นวัดที่ยังไม่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา จึงยังไม่มีโบสถ์ การแบ่งประเภทของวัดไทยอีกวิธีหนึ่งแบ่งได้ทั้งหมดสามประเภทคือ พระอารามหลวง พระราช และวัดร้าง 1. พระอารามหลวงหรือวัดหลวง คือวัดที่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทรงสร้าง หรือทรงปฏิสังขรณ์ หรืออาจเป็นวัดที่มีผู้สร้างถวายพระมหากษัตริย์ และพระมหากษัตริย์ทรงรับไว้เป็นพระอารามหลวง เช่น วัดพุทธบาทราชมหาวิหาร จังหวัดสระบุรี วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร จังหวัดสิงห์บุรี วัดหลักสี่ เป็นต้น วัดราช คือวัดที่มีผู้สร้างขึ้นหรือวัดโบสถ์ที่ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ แต่ยังไม่ได้ถวายเป็นพระอารามหลวง เช่น วัดต้นสน จังหวัดอ่างทอง วัดร่องขุ่น จังหวัดเชียงราย เป็นต้น 3. วัดร้าง คือวัดที่ไม่มีพระเจ้าจำพรรษา หรือวัดที่ทรุดโทรมมากจนพระไม่สามารถจำพรรษาได้ หากบูรณะปฏิสังขรณ์และมีพระเจ้ามาจำพรรษาอาจจะได้รับการยกฐานะเป็นวัดก็ได้ เช่น วัดไชยวัฒนาราม จังหวัดอยุธยา วัดโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร เป็นต้น ส่วนการแบ่งลำดับชั้นของพระอารามหลวง ซึ่งรัชกาลที่ 6 จัดแบ่งลำดับชั้นของพระอารามหลวงเป็น 3 ชั้น คือ ชั้นเอก ชั้นโท ชั้นตรี เมื่อพุทธศักราช 2458 ไว้ดังนี้ 1. พระอารามหลวงชั้นเอก คือวัดที่มีความสำคัญมีเจดีย์สถานบรรจุพระบรมอัฐิหรือเป็นวัดที่มีเกียรติสูง หรือวัดประจำราชการ มี 3 ชนิดย่อดังนี้ 1.1 ราชวิมหาวิหาร หรือที่เรียกว่า วัดพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษ เป็นพระอารามหลวงที่มีฐานะสูงสุด มี 6 วัดในไทย คือ วัดเชตุพน วัดอรุณ วัดมหาธาตุ วัดสุทัศน์ วัดพระบาท วัดพระพุทธบาท วัดพระปฐมเจดีย์ 1.2 วรวิหาร เช่น วัดพระศรีรัตน มหาธาตุ มหาวิราช วัดพระสิงห์ วัดพระธาตุ เป็นต้น 1.3 ราชวรวิหาร เช่น วัดราชประดิษฐ์ วัดสนาเสนา วัดบรมธาตุ เป็นต้น 2. พระอารามหลวงชั้นโท เป็นวัดที่มีเจดีย์สถานที่สำคัญ มีพระพุทธรูปสำคัญ เป็นวัดที่มี เกียรติ 4 ชนิดย่อย ดังนี้ 2.1 ราชวรมหาวิหารมีเพียงสองวัดในกทม.และในไทย คือ วัดชนะสงครามราชวรวิหาร วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร 2.2 วรมหาวิหาร เช่น วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร วัดจักรวรรดิราช วรมหาวิหาร วัดระฆัง โฆสิตารามวรมหาวิหาร เป็นต้น 2.3 ราชวรวิหาร เช่น วัดราชบูรณะ วัดสุวรรณ วัดชัยพฤกษ์ วัดพระธาตุ 2.4 วรวิหาร เช่น วัดประยุรวงศาวาสวิหาร วัดพิชยาติกามาววิหาร วัดไชยาวรวิหาร วัดพนัญเชิงวรวิหาร 3. พระอารามหลวงชั้นตรี คือวัดที่มี เกียรติ วัดที่มีเจดีย์สถานที่สำคัญ วัดที่มีพระพุทธรูปสำคัญ วัดประจำหัวเมือง หรือวัดที่มีความสำคัญระดับ รองลงมา แบ่งเป็น 3 ชนิดย่อยคือ 3.1 ราชวรวิหาร เช่น วัดบรมมงคลราชวิหาร วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร วัดหนังราชวรวิหาร เป็นต้น 2.3 วรวิหาร เช่น วัดสาม วัดศรี วัดราช ภาติกรรมราชวรวิหาร วัดกษัตริย์ราธีราชวรวิหาร วัดพระนอน วัดพระประโทน วัดเจดีย์หลวง เป็นต้น 3.3 ชนิดสำคัญ คือ ไม่มีคำสร้อยต่อท้ายชื่อวัด เช่น วัดสร้อยทอง วัดหลักสี่ วัดลำโพง วัดไร่ขิง วัด จันทร์กะพ้อ วัดพิกุลทอง เป็นต้น ส่วนต่างๆในการ ใช้สร้อยต่างๆของชื่อวัด ทำให้เราทราบได้ดังนี้ครับ ราชวิหารได้แก่ พระอารามที่พระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชธานีสมเด็จพระยุพราชทรงสร้างและปฏิสังขรณ์เป็นการส่วนพระองค์ วรวิหารได้แก่ พระอารามที่พระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชธานีสมเด็จพระยุพราชทรงสร้างเป็นปฏิสังขรณ์พระราชธานี เป็นกษัตริย์ยศแก่ผู้ต่ำศักดิ์ลงมาก็ดี แก่วัดเองก็ดี รวมทั้งวัดที่ประชาชนสร้างหรือปฏิสังขรณ์และทรงรับไว้เป็นพระอารามหลวงทรงยกเป็น กษัตริย์ยศ จัดว่าเป็นวัดที่มีเกียรติ ราชวรวิหารได้แก่ พระอารามชนิดวรวิหารที่เป็นอารามใหญ่โตและมีการก่อสร้างใหญ่โต วรหวิหารได้แก่ พระอารามชนิดวรวิหารที่เป็นพระอารามใหญ่ใหญ่โตและมีของก่อสร้างใหญ่โต สามัญได้แก่ พระอารามหลวงที่ไม่เข้าในหลักเกณฑ์ที่กล่าวว่า ประวัติความเป็นมาของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว พระศรีรัตนศาสดาราม แปลว่าวัดที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้าที่สร้างด้วยแก้วมรกตอันเป็นศรีของบ้านเมือง มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดพระแก้ว ตามพระราชประเพณีการสร้างพระอารามหลวงในพระราชฐานนั้น เมื่อครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี มีวัดมหาธาตุอยู่ในบริเวณพระราชวัง เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มีวัดพระศรีสรรเพชญ์อยู่ในบริเวณพระบรมราชวัง และในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 สถาปนารัตนโกสินทร์ขึ้นในปี พ.ศ. 2325 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สร้างพระอารามหลวงพร้อมกับสร้างพระบรมราชวัง เพื่อเป็นพระอารามในเขตพระราชฐาน และเป็นวัดที่ตั้งพระมหฤทัย ให้เป็นที่พระประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก้วมรกต ที่ทรงได้จากกรุงเวียงจันทน์ประเทศลาว เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตแห่จากวัดอรุณราชวราราม ฝั่งกรุงธนบุรี ประดิษฐานในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ 27 มีนา พุทธศักราช 2327 และพระราชทานนามว่า พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เนื่องจากเป็นวัดที่ทรงตั้งพระราชหทัยให้เป็นที่ประดิษฐานวัดพระแก้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะ จึงทำให้วัดแห่งนี้มีเขตพุทธาวาสไม่มีเขตสังฆาวาส แต่จะใช้เป็นสถานที่สำหรับบัญชาและอุปสมบทนาคหลวง และเป็นสถานที่สำคัญประกอบพิธีตามขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณ เช่น พระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์ไสยาสน์ ลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่สำคัญ พระอุโบสถ รัชกาลที่ 1 ทรงขึ้นเพื่อประดิษฐานพระพุทธมหานีรัตนปฏิมากร และเป็นวัดในพระบรมมหาราชวัง ผนังด้านนอกเป็นลายรดน้ำ พื้นฉาดแดงเป็นลายพุ่มข้าวบาตร ซุ้มพระบัญชรพระทวารเป็นซุ้มทรงมณฑทิพย์ ผนังด้านในเขียนเทพชุมชน ปฐมสม ปฐมสมโพธิ์มารวิชัย ไตรภูมิ ในรัชกาลที่ 3 มีการเปลี่ยนเครื่องบนและแก้ลายผนังด้านนอกเป็นลายปูนปั้นนูนประดับกระจก ผนังด้านในเขียนใหม่ ยกเว้นภาพมารวิชัย เขียนปฐมสมโพธิ์ มีการเสริมเบญจบุษบกพระแก้วมรกตให้สูงขึ้น สร้างพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกย์ และพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงซ่อมเครื่องบน เขียนภาพผนังใหม่ ยกเว้นภาพมารวิชัย หล่อแผ่นอิฐทองเรียบพื้นภายในแท่นเสื่อทองเหลืองที่เคยปู และในรัชกาลที่ 7 มีการซ่อมภาพเขียนภายในพระอุโบสถ ในคราวเตรียมการฉลองพระนครอายุครบ 150 ปี รูปแบบของพระอุโบสถเป็นอาคารแบบประเพณีนิยม มีหลังคาซ้อนชั้น หลังคาเป็นเครื่องลำยองประกอบด้วยแป้นลมที่เป็นนาคลำยอง ช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ หน้าบันเป็นไม้ แกะสลักเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑ โดยรวมเหมือนอาคารแบบประเพณีนิยมที่สืบทอดมาจากกรุงศรีอยุธยา งานศิลปะ ฐานอาคารที่เรียกว่า เชิงบิณฑบาต หรือเอวขัน ประดับด้วยครุฑ เป็นครุฑยุคนาค เรียบล้อมฐาน การประดับแนวครุฑนี้โดยทั่วไปจะพบอยู่ในงานประดับเจดีย์ ส่วนเป็นงานประดับฐานอาคาร พบเฉพาะที่เป็นปราสาทที่ประทับของมหากษัตริย์ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากเขมร คืออาคารที่มีครุฑแบกเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงสวรรค์ หรือตีความผู้ที่อยู่ในอาคารนั้นเป็นเชื้อสายของพระนารายณ์ ประติมากรรมสิงห์สำริดบนบานประดิษฐ์ ลักษณะของสิงห์เป็นแบบเขมร โดยคติของการประดิษฐานสิงห์ส่วนใหญ่พบในสมัยอยุธยาตอนต้นที่รับอิทธิพลจากศิลปะเขมร ส่วนคติของประดับสิงห์หรือช้างล้อมมีแนวความคิดเรื่องศูนย์กลางของจักรวาล คือการแสดงสัญลักษณ์ของสวรรค์ และใช้ในความหมายทางพระพุทธศาสนา คือสิงห์หรือช้างเป็นสัตว์ที่ค้ำจุนจักรวาลหรือค้ำจุนศาสนา ผนังพระอุโบสถด้านนอกเป็นลวดลายประดับนูน ดอกทำด้วยดินเผา ปิดทองประดับกระจกสีเหลือง เป็นลายกนกก้านยาวพุ่มข้าวบาตร ปราสาทพระเทพบิดร สร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อพระพุทธศักราช 2398 ทรงสร้างเป็นปราสาทยอดปรางค์ เดิมตั้งพระทัยว่าจะใช้เป็นประดิษฐานพระแก้วมรกต เพราะอยู่ในระดับสูงกว่าพระอุโบสถเดิม พระราชทานนามว่า พระพุทธปรางค์ปราสาท สร้างแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 5 และในพระพุทธศักราช 2446 เกิดไฟช็อต หลังคาไหม้ ทำให้ต้องสร้างเครื่องบนใหม่ทั้งหมด ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าบูรณะตกแต่งภายใน เป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปหล่อของอดีตกษัตริย์ในพระราชวังจักรี พระราชทานนามว่า ปราสาทพระเทพบิดร ปราสาทพระเทพบิดร เป็นอาคารจัตุมุขทรงไทย มีมุมยื่นออกมาทั้งสี่ด้าน โดยเอานำแบบอย่างของปรางค์มาไว้เป็นส่วนยอด ที่ผนังปราสาทก่ออิฐฉาบปูนประดับกระเบื้องเคลือบสีลายพุ่มข้าวบิณฑ์ บันไดด้านตะวันออกเป็นรูปหล่ออัปสรศิลป์สองตน หลังคาเป็นแบบจัตุมุมลดสี่ชั้น ยอดนพคุณเป็นรูปพระมหามงกุฎโลหะปิดทอง ปัจจุบัน ปราสาทพระเทพบิดร เปิดให้สักการะเฉพาะวันสำคัญของชาติ คือวันจักรี วันฉัตรมงคล วันสงกรานต์ วันปิยมหาราช และวันเฉลิมพระชนมพรรษาในรัชกาลปัจจุบัน หอระฆัง สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 ภายในแขวนระฆังที่นำมาจากวัดสระเกศ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้สร้างขึ้นใหม่และมีการบูรณะซ่อมแซมในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยการลงรักปิดทอง ประดับกระจก ส่วนล่างประดับกระเบื้องเคลือบสี รูปแบบของหอระฆังมีฐานแยกเป็นแท่นสูง ลักษณะเป็นห้องสี่เหลี่ยมย่อมุม ตัวหอระฆังเป็นทรงมณฑปยอดปราสาท ประกอบด้วยชุดถาดสิงห์สองถาดที่สลับด้วยชั้นเอวคด ตัวเรือนที่แขวนระฆังประกอบด้วยเอาเสารับส่วนยอด ไม่มีผนัง ส่วนยอดเป็นทรงปราสาทแบบยอดของปราสาทพระที่นั่งที่เป็นหลังคาช้อนชั้นทรงกรวย พระมณฑป ตั้งอยู่ระหว่างปราสาทพระเทพบิดรและพระศรีรัตเจดีย์ เดิมสร้างเป็นหอมณเฑียรธรรม อยู่กลางสระ แต่ถูกไฟไหม้ รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นโดยถามสระเดิม และสร้างฐานไพทีให้สูงเป็นประดับฐานพระไตรปิฎกฉบับทองให้โปรดเกล้า ให้สังคายนาและพระมณฑปนี้ได้รับการซ่อมครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 5 และในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้มีการเปลี่ยนครึ่งบนลงรักปิดทองประดับกระจกสีเหลืองทอง หอพระราชโกมานุสรณ์และหอพระราชพงศานุสรณ์ หอพระราชโกมานุสรณ์และหอพระราชพงศานุสรณ์ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 อยู่ทางด้านหลังพระอุโบสถ โดยหอพระราชกรมานุสรณ์อยู่ด้านทางทิศเหนือ และหอพระราชพงศานุสรณ์อยู่ทางทิศใต้ หอพระราชโกมานุสรณ์เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปต่างๆ ที่รัชกาลที่ 3 ทรงสร้างขึ้น ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงโปรดให้จารึกพระนามพระเจ้าแผ่นดินสี่ กรุงศรีอยุธยา พระนามและองค์ ตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองจนถึงพระเจ้าเอกทัศ ประดิษฐานไว้ในหอนี้ ภายในเขียนภาพพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเขียนโดยแคว้งอินโค้ง ช่างฝีมือเขียนฝาผนังชั้นเยี่ยมในสมัยรัชกาลที่ 4 และเป็นคนแรกที่นำเอาวิธีการเขียนแบบเปอร์เปียติมาใช้ ศาลารายล้อมพระอุโบสถ จากสาสมสมเด็จ ในสมัยรัชกาลที่ 3 ทรงตั้งโรงเรียนสอนหนังสือไทยขึ้นเป็นแห่งแรก เมื่อถึงเทศกาลเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา จึงโปรดเกล้าให้จัดเด็กที่โรงทานมาสอนโอ้อวดวิหารลาย ต่อมามีการยกเลิกโรงเรียนที่โรงทานขึ้น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีรับสั่งให้โรงเรียนชั้นประถมศึกษามาโอ้อวดวิหารลายแทน แต่ประเพณีถูกยกเลิกในรัชกาลที่ 6 พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พุทธลักษณะขององค์พระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขัดสมาธิเพชร พระพักตร์กลม พระรัศมีเป็นตุ้มคล้ายดอกบัวตูม พระโขนงโก่ง พระนาสิกโด่ง พระโอษฐ์ลาดบางสลับขอบทั้งสองเส้น ภาณุเป็นปม ชายสังฆาฏิยาว ฐานรองรับเป็นฐานเขียง มีหน้ากระดาษโค้งออกข้างนอก ขนาดองค์พระหน้าตักกว้าง 48.3 เซนติเมตร สูงแต่ฐานเฉพาะทับเกศถึงพระเมาลี เมื่อวันที่ 6 เมษายน พระพุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ ได้สร้างกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี พระราชทานนามพระนครใหม่ ให้ต้องกับการมีพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรว่า กรุงรัตนโกสินทร์อินอโยธยา มีความหมายว่า เป็นที่เก็บรักษาพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และในวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2327 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากพระราชวังกรุงธนบุรี อัญเชิญมาประดิษฐานในพระอุโบสถของพระอาราม และพระราชทานพระนามพระอารามว่า วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระศรีรัตนเจดีย์ อยู่ทางด้านตะวันตกของมณฑล สร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยสร้างพระเจดีย์ถ่ายแบบมาจากเจดีย์สามองค์ ณ วัดพระศรีสรรเพชญ์อยุธยา มาสร้างเป็นเจดีย์ทรงกลมแบบทรงลังกา และถวายพระนามว่าพระศรีรัตนเจดีย์ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และได้ประดับกระเบื้องสีทองในรัชกาลที่ 5 รูปพระนครวัดจำลอง อยู่ทางด้านเหนือของพระมณฑป สร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จำลองแบบจากนครวัด เมืองเสียมราฐ ประเทศกัมพูชา เพราะในขณะนั้นประเทศกัมพูชายังเป็นประเทศราชขึ้นต่อประเทศไทย และสร้างเสร็จในรัชกาลที่ 5 เมื่อฉลองกรุงเทพพระมหานครครบ 101 ปี หอพระนาค รัชกาลที่ 1 ทรงสร้างพระประดิษฐานพระนาค ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยนาคทั้งองค์ หอพระนาคใช้เป็นที่เก็บพระอิฐเจ้านายที่เป็นชาย ตั้งแต่พระองค์เจ้าขึ้นไปตามอย่างกรุงศรีอยุธยา ที่นำพระอิฐเจ้านายไปรักษาไว้ในห้องทายจนนำพระวิหารหลวงวัดพระศรีสรรเพชญ์ เพื่อรอโอกาสบรรจุในพระพุทธสถูป หอพระนาคในปัจจุบันสร้างใหม่ในรัชกาลที่ 3 เนื่องจากขยายใหญ่ขึ้นเพื่อให้พอกับจำนวนพระอาทิตย์เจ้านายที่เพิ่มขึ้น หอพระมณเฑียรธรรม สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 เดิมเป็นหอไตรกลาง สระน้ำอยู่ทางทิศเหนือของพระอุโบสถ ต่อมาถูกเพลิงไหม้จึงสร้างขึ้นใหม่โดยย้ายอยู่มุมระเบียงคดทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือโดยฝีมือช่างวังหน้าและช่างวังหลวง ลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบรัตนโกสินทร์ยุคต้น ต่อเนื่องกับศิลปะอยุธยา หลังคาช้อนสี่ชั้น ลดสองชั้น เมื่อแรกสร้างใช้เป็นที่สำหรับ ราชบัณฑิตบอกหนังสือพระภิกษุสามเณร ปัจจุบันเป็นหอไตรสำหรับเก็บพระไตรปิฎก หอพระคันธราชและพระมณฑปยอดปรางค์ หอพระคันธราชสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นหอ ยอดปรางค์สำหรับประดิษฐานองค์พระคันธราช ซึ่งหล่อขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 เป็นพระพุทธรูปสำหรับพระราชพิธีแรกนาขวัญและพิธีรณศาสตร์ ส่วนพระมณฑปยอดปรางค์ รัชกาลที่ 4 ทรงสร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานเจดีย์ที่ทรงอัญเชิญมาจากเมืองเหนือ และพระธาตุมนังศิลา อาที่ทรงนำมาจากกรุงศรีสุโขทัย พระแก้วมรกตมีความสำคัญในการ ให้บุญบารมีแก่เมืองกรุงรัตนโกสินทร์ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือที่เรารู้จักกันในพระแก้วมรกต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประจำกรุงรัตนโกสินทร์ สร้างขึ้นจากหินสีเขียวมรกตต่างจากพระพุทธรูปทั่วไป ซึ่งจะนิยม สร้างจากวัสดุมีค่าเช่นเงินทองและสำริด จากตำนานพระแก้วมรกตทำให้ทราบได้ว่าพระแก้วมรกตถูกสร้างราวขึ้นราว พ.ศ. 500 โดยมีพระเนสิกเถระวัดอสการาม อินเดียเป็นผู้สร้าง ตามความสังเกตในขณะนั้นเชื่อว่าศาสนาจักรุ่งเรืองด้วยจำลองพระพุทธรูปของพระพุทธเจ้า
พระราชกรณียกิจ 10 ราชการแห่งราชวงศ์จักรี รัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ท่านได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ป้องกันราชอาณาจักร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพมหานคร หรือกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี มากไปกว่านั้น พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถอย่างยิ่งในการป้องกันราชอาณาจักร โดยการทำสงครามกับพม่าถึง 7 ครั้ง รวมถึงทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยเป็นมรดกตกทอดมาถึงตั้งแต่สมัยสุโขทัยและอยุธยา รัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระปรีชาสามารถด้านศิลปกรรม มรดกศิลปกรรมวัฒนธรรมส่วนใหญ่ของประเทศไทยในปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นเสมือนมรดกจากยุคทองของวรรณคดีในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านศิลปกรรมอย่างยิ่งในการนำบทละครเก่ามาทรงแต่งใหม่เช่นรามเกียรติ์ อนุรุทธ และอิเหนา รวมถึงยังทรงพระราชนิพนธ์บทกาพย์โขนอีกหลายชุดอีกด้วย รัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านได้หนังสือจินดามณีเล่มที่ 2 ความรู้บนฝาผนังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวิหาร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาเป็นอย่างมาก และโปรดทรงให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้านวม กรมหลวงวงศาธิราชสนิท แต่งหนังสือจินดามณีเป็นเล่มที่ 2 ซึ่งถือได้ว่าเป็นแบบเรียนภาษาไทยที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง รวมถึงหากใครได้ไปวัดพระเชตุพน ก็จะเห็นได้ว่าตามผนังต่างๆ มีความรู้อยู่มากมาย นอกจากพระองค์ทรงโปรดให้ผู้นำในด้านต่างๆนำความรู้มาสลักไว้เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้แก่คนทั่วไป รัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้ถือว่าเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ด้วยพระอัจฉริยภาพในด้านดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โดยพระองค์ทรงการคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำ รวมถึงพระองค์ได้รับการยกย่องเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสภาวิทยาศาสตร์สังคมแห่งสหราชอาณาจักรอีกด้วย
รัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านได้มีการเลิกทาส พัฒนาสยาม ความเจริญด้านการทูต เพราะมหากรุณาธิพระคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงเลิกทาสอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนในที่สุดทำให้ประชาชนทุกคนเป็นไทย รวมถึงพระองค์ได้มีทรงมองกลไกลในการพัฒนาสยามให้มีความทันสมัยโดยได้ทรงก่อตั้งการประปา การไฟฟ้า ไปรษณีย์โทรเลข โทรทัศน์ โทรศัพท์ การสื่อสาร การรถไฟ รวมถึงการขุดคลองหลายแห่ง รวมถึงยังทรงพระราชสัมพันธไมตรีต่อชาติตะวันตกหลายประเทศ เพื่อปกป้องการรุกรานของจักรวาล รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านได้จัดตั้งมหาวิทยาลัย พระองค์ทรงให้ความสำคัญในการจัดตั้งการศึกษา และได้ทรงจัดตั้งโรงเรียนและมหาวิทยาลัย ซึ่งยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน ได้แก่ โรงเรียนวิชราวุธวิทยาลัย ซึ่งในอดีตเคยเป็นโรงเรียนมหาดเล็กหลวง รวมถึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประดิษฐานโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย รัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานรัฐธรรมนูญ ความเสียสละของพระองค์ต่อการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากระบบปกครองสัมมาลนุยาสิทธิราชไปเป็นราชธานีประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญนั้น ถือเป็นพุทธอันเลิศล้นพ้นของชาวไทยทุกคน ที่ได้ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพระพุทธศักราช 2475 ทรงเป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกของไทยเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 จนทำให้ประเทศไทยมีการปกครองแบบประชาธิปไตยในปัจจุบัน รัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล ท่านได้ยุติความขัดแย้งระหว่างชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน พระราชปรณีในการผลิตแพทย์เพิ่มขึ้น ในช่วงปี พ.ศ. 2489 นั้นได้เกิดการความขัดแย้งกันระหว่างชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน จนเกิดการเกิดสงครามกลางเมือง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดลจึงตัดสินใจพระมหทัยในการเสด็จพระราชดำเนินสำเพ็งด้วยพระองค์เอง เพื่อเป็นการประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นให้หมดไป รวมถึงยังทรงมีพระราชปรัสให้มีการผลิตแพทย์เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เพียงพอต่อการรักษาพยาบาลประชาชน โดยการจัดตั้งโรงเรียนพยาบาลแพทย์แห่งที่สองนั้นคือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โดยในปัจจุบันคือคณะแพทยศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รัชกาลสุดท้าย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 4,741 โครงการ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอด 70 ปีในการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่องในการเสด็จเยี่ยมเยียนประชาชน จนทำให้มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริถึง 4/741 โครงการ เพื่อพัฒนาคุณภาพในชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน เช่น โครงการฝนหลวง โครงการแก้มลิง โครงการแกล้งดิน รวมถึงทรงพระราชประทานแนวทางในการดำเนินการชีวิต ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนสามารถมีความอยู่ได้อย่างพอดีและมีความสุข รัชกาลที่ 10 รัชกาลสุดท้าย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทร์ทรงเทพยวรางกูร ท่านได้สนับสนุนทุนการศึกษาแก่เยาวชนยากไร้ สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ ในการศึกษาของเยาวชนในประเทศไทย โดยทรงสนับสนุนพระราชประทานทุนการศึกษาให้กับผู้ที่มีฐานะยากจน แต่มีความพฤติกรรมดี มีความสามารถในการศึกษา ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงในระดับปริญญาตรี รวมถึงโปรดเกล้าให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขึ้นเพื่อรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล